สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะโอ้เนาะเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ ทุกท่านเนาะ ซึ่งพวกเรานะฮะไปที่ธกสนะไปใช้หนี้ตามกฎหมายนะครับ พี่น้องเนาะ ก็ กลับมาถึงบ้านนะก็ได้รับข่าวดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ในที่สุดนะครับพี่น้อง <laughs> ลุงนี้นะครับก็ไปหา นะ ไปหาน้องหมานะฮะ ที่บ่าวปุ้ยเนาะ นำมาเมื่อคืนนะครับทุกท่านเนาะ เมื่อคืนนี่ มันหลุดนะฮะ เอฟ ซี นะ มันหลุดออกจากโซ่เนาะ ไม่รู้มันหลุดได้ไงนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ มันหลุดไปนะครับพี่น้องก็เหลือลูกมันสองตัว นะครับนี่ ลูกมันสองตัว นะครับ ช่วง ประมาณตีห้านะฮะ นะผมตื่นผมลุกมาดูอ้าว นะมันก็ยังอยู่เนาะ แล้วทีนี้เนาะทุกท่านเนาะช่วงประมาณหกโมงเช้านะครับทุกท่านเนาะลูกมันหายหนึ่งตัว <laughs> โอ้นะครับ เอฟ ซี นะแม่มันมาคาบเนาะ แม่มันมาคาบไปนะครับพี่น้องก็เหลือแต่เอ่อตัวดำนะครับ หานะครับทุกท่านเอ๋ยนะ ผมหากับลุงนี้เมื่อเช้าไม่เจอนะฮะทีนี้ผมก็เลย อ่ะบอกให้ลุงนี้ไปหาเด้อว่ะ ผมจะไปดงหลวงก่อนนะครับ พอดีนะลุงนี้นะเดินหานะครับพี่น้อง นะพอดีไปเห็นชาวบ้านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ไปหยอดน้ำกรดนะฮะอยู่ใกล้นี่แหละสวน ยางพ่อของคุณกินะครับ ลุงนี้ก็เลยถามนะฮะเจอน้องหมาผมไหม เจอ ตัวลายๆนะครับมีลูกหนึ่งตัว พอดีแกเห็นพอดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อยู่ เอ่อ ริมสวน นะพ่อของคุณกินะฮะทุกท่านเนาะ แกเดินผ่านนะเห็นน้องหมานะตัวตัวเล็กๆนะแม่มันไม่เห็นนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เห็นอยู่เนาะตัวเท่าแขนตัวเท่าแขนเท่าขานี่แหละ นอนอยู่ตัวเดียวนะฮะลุงนี่ก็เลยรีบมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี รีบมาดูเนาะ ตอนที่เขาเห็นนะไม่เห็นแม่มันเนาะ ลุงนี่มาดูเหรอโอ้พอดีนะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ลูกมันก็กำลังจะกินนมอยู่นะครับ <laughs> ก็เลยอุ้มมานะครับพี่น้อง อ่าก็ สมาชิกใหม่นะครับ เอฟ ซี ตัวผู้สองตัวนะฮะ เอฟ ซี ตัวผู้สองอันนี้แม่มันเนาะทุกท่าน นี่ เพราะว่าหมาพานนะครับของเรามัน มันตายหมดนะครับ ไม่หมดหรอกเนาะ ไอ้เจ้านาคนะฮะแม่ทัพนะเจ้านาคก็ตาย นะครับ ไอ้จ่อยก็ตาย ไอ้ดำก็ตายนะครับพี่น้อง เออ ตอนนี้เนี่ยไอ้หมูนะครับตัวล่าสุดนะไอ้หมู ป่วยอยู่ครับตอนนี้อู้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้เหลือนะฮะเหลือไอ้ขาว ไอ้หมู เอ่อ ไอ้ตูบ ไอ้ล่อน แล้วก็ อีดอกนะครับเหลือห้าตัวนะครับพี่น้อง อ่าตอนนี้เหลือห้าตัวแล้วมันป่วยอีกตัวหนึ่งก็เหลือสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไอ้หมูนี่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ พวกเราก็ปรึกษาหารือกันเนาะเราต้องไปหาหมา พานนะ เอฟ ซี หาหมาพานมาเพิ่มอีกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะพอดีบ่าวปุ้ยนะครับไปเจอนะหมาตัวนี้เนาะ ทุกท่านก็เลยขอ นะครับ ตอนแรกว่าว่าจะเอาลูกมันนะ เอฟ ซี สองตัวแต่มันจับไม่ได้ นะครับก็เลยอ้าวรอเอาแม่มันนี่แหละเนาะ แม่มันตอนนั้นก็กำลังจะท้องนะ เอฟ ซี กำลังท้องเนาะยังยังไม่ได้ ตัว ตัวเล็กสองตัวเนาะ แล้วทีนี้มันมันคลอดออกมานะฮะก็เลยอ่ะนำมานะครับพี่น้อง หมานี่มันหาง่ายนะครับ เอฟ ซี แต่หมาพานนี่ นะครับมันจะ มันหายากนะ เอฟ ซี หมาพานเนาะ มันก็อยู่ที่เราฝึกฝนนั่นแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ถ้าเราพาไปบ่อยๆนะครับมันมันก็เป็นนะฮะส่วนมากนี่ มันมันมันจะหายากนะหมาหมาพานนะครับทุกท่านเนาะมันจะหายากนะครับ อ่ะถือว่า ได้รับข่าวดีนะครับผมคิดว่าผมกลับมาจากอำเภอดงหลวงแล้วผมจะได้ไปหาหมาอีกนะครับ <laughs> นะคิดว่าอ่ะคุยกับแม่มาต่อยอยู่เนาะ นะครับโอ้สงสัยบ่ายนี้นะผมต้องได้ไปหาหมา นะครับ มาก็พอดีเนาะถามลุงนี้เนาะ โอ้เจอแล้วเจอแล้วนะครับนี่ มันมันมันก็เชื่องอยู่นะฮะ เอฟ ซี นี่มันให้รูปให้บาย ให้จับนะครับทุกท่านเนาะนี่ เราต้องอยู่กับมันนะ เอฟ ซี ช่วงแรกๆ เพราะว่า อยากให้มัน คุ้น คุ้นมือเรานะฮะต้องผูกผูกโซ่ไว้เนาะ ทุกท่านนี่สองชั้นเลยเนาะกันหลุดนะครับ นี่ ลายเหมือนเสือ นี่ผมจะตั้งนะตั้งชื่อลูกมันเนาะอันนั้นไอ้เสืออันนี้ไอ้หมีนะฮะตัวผู้สองตัว เสือกับหมีนะฮะพี่น้องอันนี้ เอ่ออีลาย
กับนี้
เนี่ยมันจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าครับพี่น้องเสือกับหมีนี่ นะอันนี้ไอ้หมี นะอันนั้นไอ้เสือ <laughs> นะเสือกับหมีอยู่กันได้หรือเปล่าเอา เอฟ ซี คอมเมนต์มานะแม่วันนี้ก็ อะไรนะอะไร ลายออกลูกเป็นเสือกับหมี <laughs> นะครับพี่น้อง อืม นี่สมาชิกใหม่ของพวกเรา นะครับ โอ้ไปนอนหนาวทั้งคืนเลยนะครับพี่น้องเนาะ นี่นอนหนาวทั้งคืน นะครับ ลูกมันก็กำลังกินนมอยู่นะครับ เฮ้ ไอ้หมี โอเคนะครับพี่น้องโอ้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับทุกท่านเนาะ ว่าจะได้ไปหาหมาไม่ได้ไปนะครับอ่ะก็จะ พักผ่อนนะครับเย็นนี้ก็เช่นเคย
เอาหมามาแต่ละครั้งได้ไปหาทุกที
นะ <laughs> นะ โอ้ย นะเย็นนี้ก็เช่นเคยนะครับเข้าไปกรีดยางนะอยู่ที่สวนยางพ่อของคุณกินะครับ เอ่อ ไอ้นาคอยู่กับเรานี่สิบปีได้ไหม สิบปีประมาณสิบสิบสิบกว่าปีเนาะ ประมาณสิบกว่าปีนะครับพี่น้อง ก็เอามาแบบนี้แล้วครับไอ้นาคก็มันตัวตัวตัวมันใหญ่แล้วเนาะไอ้นาคไอ้หมูไอ้ดำ นะครับ สามตัวที่บ่าวปุ้ยนำมานะเอามาจากนู้นแหละบ้านผังแดงนะครับเป็นหมาพาน นะครับพี่น้องส่วนมากหมาพานจะอยู่ทางนู้นเนาะทุกท่าน อ่ะโอเคครับทุกท่านเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ